สวัสดีค่ะคนที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนพฤษภาคม 2566 นี้บ้าง ดิฉัน ชื่อแอนน์เด็ดพยากรณ์นะคะแล้วก็กำลังทำไพ่ออราเคิลซึ่งวาดเองออกมา ก็ กะว่า จะเอามาใช้เอง แล้วก็เอามาแจก คนที่เขาเป็น <coughs> ดูไพ่เหมือนกัน ทำแบบ3เด็กอะไรอย่างเงี้ย3เด็กคิดดูนะไพ่ ออกมาซะแล้ว วางไว้เลย ไพ่3เด็กทำออกมาคุณคิดว่าเด็กจะเท่าไหร่ ไม่เป็นไรหรอกดิฉันเป็นคนบ้า ก็ ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันเผื่อดิฉันเอามาใช้แล้ว เอ๊ะเสียงดิฉันเป็นอะไรเนี่ย เผื่อดิฉันเอามาใช้แล้ว เกิดมันแม่นขึ้นมาคือดิฉันเวลา วาดรูปเนี่ยดิฉันจะวาดใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปเลยก็คือไม่ต้องสนใจว่ามันจะดูเหมือนกับ มาจากคนละ คนวาดหรือเปล่า มาจากคนละธีมหรือเปล่าไม่สนนะดิฉันจะอารมณ์ว่าจะวาดอย่างเงี้ยฉันก็จะวาดอย่างเงี้ยแต่ดิฉันใช้โหราศาสตร์เข้าไปด้วยและดิฉันเวลาวาดเนี่ยฉันจะคิดเลยว่าความหมายของไพ่มันคืออะไรบ้าง ใช้สีใช้อะไรเป็นตัวบอก แต่สิ่งที่คน ที่จะเอาไปดูเนี่ย สิ่งที่เขามีคือ1ความรู้ทางโหราศาสตร์ บ้าง 2 Sixth Sense 3ความรู้สึก ที่ connect กับไพ่ นอกจากนี้ดิฉันก็ดูคัมภีร์มหาสัตตเลข ซึ่งดิฉันจะทำลิงก์เอาไว้ให้คุณเข้าไปคือดิฉันอธิบายไว้ว่ามันคืออะไรนะคะแล้วอันนี้มันเป็น สิ่งที่สามารถวางแผนชีวิตได้จริงๆมันเหมาะเลยอะสำหรับคนที่วางแผนชีวิตอะ สำหรับตัวเองสำหรับครอบครัวสำหรับวงตระกูลสำหรับใครก็ได้ มันเหมือนกับการมีสินแสประจำบริษัทเหมือนกับสินแส ประจำห้างใหญ่ๆ หรือสินแสประจำ <coughs> นักการเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคคุณกุมภาพันธ์ คุณกุมภาพันธ์เนี่ย คุณกำลังเซ็ง หรือเปล่าว่าเหมือนกับชีวิตไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ไปไหนเลยเพราะว่ามันมีบางอย่างที่รั้งคุณไม่ให้ออกไปอ่ะ คุณอยากจะเดินทางคุณเป็นคนชอบเดินทางมากๆเลยอ่ะ แล้ว คุณคิดว่ามันถึงเวลาแล้วอ่ะที่จะเดินทางอ่ะฉันเหลือเวลาเดินได้อีกไม่กี่ปีแล้ว อะไรประมาณนี้นะ คุณหลงไหลในการเดินทางแบบ backpack มาก หรือถ้าจะแปลในเรื่องอย่างอื่นก็คือ คุณอยากจะออกไปจากตรงนี้ สถานการณ์นี้ แล้วก็อยากจะฟรีใจตัวเองก็เป็นได้ เปิดต่อนะคะ แล้วไงอ่ะ เดี๋ยวเปิดสิรอดูก่อนนะ ตึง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  จริงๆคุณเป็นคนกำหนดชีวิตตัวเองได้นะแต่ว่า บางทีเราก็กำหนดไม่ได้เหมือนกันอะ บางทีมัน ไม่ใช่บางทีหรอก ทุกคนมีจังหวะเวลาของตัวเอง ไม่ว่าจังหวะนั้นเป็นจังหวะดีหรือจังหวะไม่ดี แต่ถ้าคุณดูดวงคัมภีร์มหาสัตตเลขคุณจะรู้จังหวะของตัวเอง แล้วคุณจะอยู่เหนือดวงได้ในระดับหนึ่ง แต่มันไม่ได้แปลว่าคุณจะอยู่เหนือดวงได้ ทั้งหมดเพราะทุกอย่าง เกิดมาจากกรรมของคุณ ทั้งนั้น แต่ว่าดิฉันจะแนะนำให้คุณ อยู่เหนือกรรมได้ หรืออยู่ในดวงของคุณที่เป็นพื้นดวงอ่ะยังมีความสุขได้อย่างไรนะคะ เปิดต่อ สนใจติดต่อส่วนตัวได้นะคะใน inbox Facebook ที่ชื่อแอนอัตถากรดิฉันจะเขียนไว้แหละ เพราะว่าคือดิฉันไม่อยากจะมีแบบที่ติดต่อเยอะเพราะว่าดิฉันทำงานคนเดียวทำงานหลายอย่าง แล้วก็ มันยากต่อการ manage โอเค โอ้ คุณได้ทำบางอย่าง มีใครบางคน คุณได้ทำบางอย่างจบไปแล้วหรือเปล่า บางสิ่งบางอย่าง จบไปแล้ว หรือว่า คุณจะ มีใครที่จากไปเพิ่งจากไปหรือเปล่านะคะ แล้วก็ในไม่นานอาจจะเป็นเดือนนี้เดือนหน้าคุณจะไป เที่ยวทะเลกับเพื่อน อาจจะเป็นเพื่อนร่วมรุ่น สมัยนู่นเนี่ยอนุบาล เตรียมอนุบาลมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะไปทะเลไปเที่ยวล่องแก่งไปเกี่ยวกับน้ำนะ ไปสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ของคุณ แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณได้ปลดล็อกชีวิตตัวเอง ในจังหวะนั้น แต่หมายถึงการปลดล็อก ชีวิตแล้วมันพลิกชีวิตคุณไปเลยไหมขอดูหน่อยครับ พรึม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  ชีวิตคุณไม่มีอะไร มากในจังหวะนี้นะเพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นมาอะไรมากมันเหมือนกับคุณกำลังคิดอยู่ในเรื่องของตัวเองในเรื่องของชีวิตส่วนตัวในเรื่องของความเป็นไป ว่าแบบคุณกำลังเบื่อ แล้วคุณกำลังคิดว่าเอ๊ะ มันมีอะไรที่มากกว่านี้ไหมที่สามารถทำได้เพื่อจะแบบ spice up ตัวเองขึ้นมา Oops. หลังจากที่คุณฟรีตัวเอง เรียบร้อยแล้วคุณก็รู้สึกมีความสุขมากขึ้นแน่ๆแน่ๆ แล้วก็คุณได้ใช้เงินอย่างที่คุณอยากจะใช้เพราะว่า บางคนเนี่ยเขียม แต่พอคุณได้ใช้เงินแล้วคุณจะรู้สึกมีความสุข คุณก็จะได้ใช้เงิน นะคะ แต่บางคนก็กำลังคิดถึงเรื่องธุรกิจอยู่ แอบคิดว่าเอ๊ะฉันจะทำอย่างนี้ดีไหมฉันจะไปสั่งผลิต ครีมกันแดดกันฝ้า ดีไหมจากโรงงานโดยใช้สูตรนั้นสูตรนี้ของฉันน่ะแต่ให้โรงงานผลิตให้โรงงานเขาจะจัดการทุกอย่างไง ใบผงใบขออะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะมีหมอมีเภสัชมีอะไรที่จะบอกเราว่าใส่อันนี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นใส่อันนี้แล้วเราก็จะคิดสูตรเราเองได้ แต่ว่าเราไม่ต้องทำทุกอย่างเองเขาก็จะทำทุกอย่างให้เรา แล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ย มันก็ไม่ได้มาก ไม่ได้มากเลยนะแต่มันจะมามากเอาตอนที่ โปรโมท เพื่อจะขายของไอ้ตรงเนี้ยแหละที่คุณอาจจะแบบว่าไม่ break even หรือว่าไม่ ได้อะไรอ่ะไม่ได้กำไร แต่ว่า คุณจะได้ทำในสิ่งที่บางทีคุณก็แบบสเปนสัก 50,000 บาท 30,000 บาท ได้ลองใช้ด้วยผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองอยากจะใช้ แล้วก็เอามาลองขายดูขายได้ก็ดีขายไม่ได้ก็เก็บไว้ใช้เอง หรือแจกคือ ถ้าคุณเป็นคนอย่างเดียนเนี่ย เหมาะมาก แต่ถ้าคุณไม่ใช่ ก็แล้วแต่ แต่ถ้าคุณเป็นคนอย่างเดียนเนี่ยเหมาะมากเลยคือทำอะไรก็ได้ อยากจะทำอะไรก็ทำอะไรดิฉันนี่จะเปลี่ยนชื่อเป็นตามใจฉันแล้วนะเนี่ยตามใจฉันมั่นในความจริงเอ้ยมั่นในความแม่นนะ คุณเป็นคน โผงผางตรงไปตรงมานะเนี่ย หรือว่าอยู่ในช่วงที่คุณแบบ มีอำนาจ ในใจนะ เคยมีอำนาจมาก่อน แล้วพอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยคุณก็รู้สึกว่าอำนาจของคุณที่คุณใช้อ่ะมันทำร้ายคนอื่น ตอนนี้คุณก็ หันมาเรียนรู้แล้วว่าคุณจะ ใช้อำนาจที่ไม่กระทบกระเทือนคนอื่นมากเกินไป ขอไพ่ดีๆ จริงๆไพ่มันก็ดีอยู่แล้วนะ ขอดีอีก ขอดีอีกครับ เพื่อปิดให้คุณ มันเกิน10 นาทีแล้วนะ ฉันพยายามที่จะทำให้มัน อยู่ใน10 นาทีจะได้เอาไปขึ้น สถานที่หนึ่งได้ อ้าว ขออวยพรให้คุณสมหวังทุกประการ ถ้าคุณฟรีตัวเองได้คุณจะมีความสุขมากๆคุณจะได้ไปไหนกับเพื่อนฝูงคุณจะได้ความรักจากคนรอบข้าง แล้วคุณก็จะมีความสุข ขึ้นมาอย่างแบบดีมากๆอ่ะ ไพ่มันอวยพรคุณอยู่แล้วค่ะก็ขอให้คุณมีความสุขมาก ทำสิ่งใดก็ขอให้สมหวัง สมปรารถนาแล้วก็เวลาไปเที่ยวกับเพื่อนไปทะเลเนี่ยก็ระวังตัวหน่อย ระวังตัวหน่อยคือดิฉันเตือนเฉยๆแหละแต่ว่าคุณอาจจะก็จะสนุกได้ฟรีได้แบบได้ออกไปจากแบบ สิ่งแวดล้อมเดิมๆอ่ะคุณก็จะรู้สึกว่ามัน เหมือนชาร์จแบต นั่นแหละค่ะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะคุณกุมภาพันธ์